สองหนึ่งค่ะความรู้สึกวันนี้หน่อย
ครับผม
เกตเรามาแจกยิ้มยังไงบ้างคะ
ครับผมเอาจริงๆวันนี้ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับผมก็ต้องขอบคุณทางคอลเกตมากที่เชิญผมไม่ได้เข้ามาร่วมงานครับผมแล้วก็ได้เปิดตัวพรีเซนเตอร์อย่างไอยูด้วย
ค่ะพูดถึงความเขาเรียกอะไรความชอบของเราที่มีต่อไอยูหน่อยเนาะ
จริงๆแล้วผมมีโอกาสได้ติดตามผลงานอยู่หลายเพลงมากแล้วก็ซีรีส์ด้วยก็ซีรีส์ที่ดังๆที่ผมชอบก็คือซีรีส์เรื่อง Moon Lover
อ่า
ใช่ครับผมก็จำได้ว่าตอนนั้นที่ดูไปก็ตับพังเหมือนกันเพราะว่าซีรีส์ค่อนข้างแบบ
อ่า
กินใจประมาณหนึ่งครับผมใช่แล้วก็พูดถึงผลงานเพลงนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่าเรื่องพลังเสียงหรือเรื่องการร้องเพลงนี่ก็คือแบบที่สุดเหมือนกันครับตัวแม่
เออ อ่า
ครับ
ที่สำคัญคือเขามีรอยยิ้มแบบสดใส
ใช่ สดใสมากครับผมนี่
เออ
สวยมากใช่ก็คอเกตเลือกถูกคนแล้ว
เออ ประทับใจอะไรรอยยิ้มของไอยูบ้างคะ
จริงๆแล้วผมรู้สึกว่ารอยยิ้มของยูก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เหมือนกันนะเพราะว่าเวลาที่เขาร้องเพลงหรือเวลาเขาแสดงซีรีส์เนี่ยเราก็จะได้เห็นเขายิ้มอยู่บ่อยๆใช่ครับผมแล้วพอเขาได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของคอเกตผมเลยรู้สึกว่าเหมาะสมมาก
อ่า อ่าแล้วรอยยิ้มของเราล่ะคะ
ๆเอาจริงๆแล้วก็เขินเหมือนกันครับผมใช่เอาจริงๆนี่ถือว่าเป็นแบบสัมสื่อคนเดียวครั้งแรกของผมเลยนะ
เออ เออ
ใช่ก็จะค่อนข้างตื่นเต้นครับใช่ถ้าพูดถึงรอยยิ้มก็
เออ
เขิน
เออ
เรียกได้เลยว่าแฟนคลับเข้ามา
เออ
ดูรอยยิ้มของเราเวอร์เลย
ครับใช่ก็จริงๆก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเพราะว่าเห็นว่ามาตั้งแต่เช้าเลยเพราะจริงๆแล้วถือว่าเริ่มตอนห้างเปิดแค่แป๊บเดียว
อ่า
ใช่ก็เมื่อกี้นี้ทางพี่ๆทีมงานเขาก็มาบอกว่าเออแฟนคลับรอห้างเปิดแล้วเขารีบวิ่งมารอเราเลยก็ต้องขอบคุณมากๆใช่
อ่า ประทับใจอีเวนต์นี้ยังไงกับ โคเกตบ้าง
ครับผมจริงๆแล้วคือถ้าพูดถึงคอเกตเนี่ยคือเราก็จะรู้จักคอเกตกันอยู่แล้วตั้งแต่เด็กคือด้วยความที่ที่บ้านผมก็ทุกคนได้ใช้หมด ใช่แล้วพอวันนี้เรามีโอกาสได้มาร่วมงานกับทางคอเกตก็รู้สึกแบบเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆ
อ่า อ่าสำคัญคือถ้าใช้ปุ๊บก็คือมีรอยยิ้มนี้เลย
ใช่ ใช่รอยยิ้มออร่าเลย
ออร่าออใจเนี่ยลองยิ้มยิ้มแบบเต็มที่เออ
อ่ะแจกแจกนิดนึงแจกนิดนึงอ่ะแจกให้ตรงกับไอ้นี้หน่อยเนาะ
เออ
เออ อ่ะฝาก
เอฝากครับ
เอาฝากนิดนึงค่ะ
ฝาก
ครับครับผมก็ขอฝาก Colgate Optic White Purple นะครับผมแล้วก็พรีเซนเตอร์ ไอ ยู ด้วยนะ
อ่ะโอเค
อ่ะอัปเดต
อ่ะปอนพี่ขอนิดนึงเนาะมันเพิ่งจะจบแล้วละรีวิว
ได้เลย ได้
outing นิดนึง
เอ๊ะ
เป็นยังไงบ้างมัน
ทำไมมันเกิดแต่กับปอนล่ะ
มันหนึ่งร้อยเหตุการณ์มาก
เกิดแต่กับผมเลย คือจริงๆแล้วผมเห็นว่าแฟนๆทุกคนอ่ะค่อนข้างตื่นเต้นกับกิจกรรม outing เนาะผมก็เห็นว่ามีคนอ่ะได้ลองทายกันแบบมาก่อนหน้านี้ค่อนข้างเยอะแล้วแหละว่า outing น่าจะจัดวันนี้แน่เลยใช่แต่ว่าจริงๆแล้วพอไปก็สนุกมากๆจริงครับเกิดแต่กับผมอย่างที่ทุกคนได้เห็นกัน ก็คือ
เขาบอกเออมันหนึ่งหนึ่งวันพันเหตุการณ์จริงไหม
หนึ่งวันพันเหตุการณ์จริงครับผมก็คือเริ่มมาตอนแรกเลยตอนเช้าคือ รถผมอ่ะออกช้าที่สุด
อ่า
ออกช้าที่สุดเพราะว่า พี่นิวมาสายพี่นิวรถติดพี่นิวรถติด
อ่า
ใช่ครับผมก็เลยทำให้แบบว่าเราได้ออกช้านิดนึงแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับผมก็พอไปถึงก็มีกิจกรรมมากมายที่แบบได้ลองทำด้วยแบบเล่นกิจกรรมแบบเล่นเกมสนุกมากๆครับใช่
ส่วนใหญ่เห็นว่ามันมันมีเป็นแบบว่าคอนเทนต์เลยแหละทุกคนนั่งมอเตอร์ไซค์กันมาขึ้นรถหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
คือมันยังไง
ด้วยความที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นวันธรรมดาและรถติดด้วยผมรู้สึกว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือทีมงานทุกคนก็น่าจะตื่นเต้นแล้วก็อยากจะมา outing กันทุกคนใช่
อ่า
ผมนี่มาแต่เช้าเลยเขานัดแปดโมงผมจำได้ผมมาตั้งแต่เจ็ดโมงสี่สิบห้าเพราะว่าตัวเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันที่จะแบบได้แบบไป outing ใช่
อ่ะย้อนไปเหตุการณ์เกิดแต่กับบอลนะ
ทีนี้ อีพีหนึ่ง
เกิดแต่กับผมคือเท่าที่ผมจำความได้คือผมไม่ได้ไปทะเลนานแล้ว
อ่า
อ่าคือเราก็มาทะเลทั้งทีเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำกิจกรรมทางน้ำแบบอย่างเต็มที่
เออ
ทีนี้มันก็เกิดแต่กับผมคือเราเล่น banana boat ครับครั้งแรกคือตอนนั้นจำได้ว่าที่เล่นมีมีเอสมีภูวินมีโฟร์มีวิลเลียมแล้วก็มีนัท
อ่า
ใช่แต่ว่าคือเราก็เล่นแล้วก็สนุก
เออ
คือผมว่าผมก็รู้สึกว่าแบบเออเราเล่นแต่ว่าเราก็ต้องแบบต้องต้องปลอดภัยนะเราบอกตัวเองเพราะด้วยความที่เราเป็นคนแบบว่ายน้ำไม่ค่อยเป็น
อ่า
ใช่ทีนี้เล่น banana boat ก็เกิดแบบเกิดแต่กับผมไงใช่โดน
ก็คือโดนเจ้าหัวกีวี
โดนหัวโดนหัวโฟร์คือที่ผมรู้ว่าเป็นหัวโฟร์เพราะว่ามันค่อนข้างเอกลักษณ์มากก็เป็นหัวโฟร์แน่นอนแล้วตอนที่ผมแบบหัวชนเสร็จโฟร์ก็บอกว่าเฮ้ยไม่รู้เหมือนโดนเท้าใครเลยแต่ไม่ใช่เท้ากับปาก
ปากเออ
ปาก มันมันตอนนั้นมันยังไงบ้างมันรู้ว่ามันแตกเลยว่า
ตอนนั้นคือมันก็ตอนนั้นคือมันเจ็บก่อน
อ่า
ตอนแรกเรากลัวอย่างเดียวเลยว่าฟันเราจะเป็นอะไรไหม
อ่
เออ
เพราะว่าจำว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีงานกับ
า
เอ
ฟัน
อ่า
อ่าเราก็เลยแบบจับแล้วเฮ้ยปากปากเป็นไรบ้าง
อ
มาเช็คก่อนเลยนะ
ใช่เช็คก่อนเลยแต่ว่าปากไม่เป็นไร
อ่า
สักพักหนึ่งเริ่มรู้สึกแสบ
ชา
ใช่ด้วยความที่มันเป็นน้ำทะเลด้วยแหละแล้วมันเค็มไง
อ่า
แล้วพอปากแผลก็แสบมากเลยแล้วมันก็ค่อยๆบวมขึ้นเรื่อยๆบวมขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนที่เขาทำกิจกรรมกันตอนแบบตอนกลางคืนผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปเท่าไหร่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนั่งกับผู้จัดการอยู่ปากบวมอยู่
ปากบวม แต่ว่าเรียกว่าหายเร็วเหมือนกันนะ
ถ่ายเร็วครับผมเพราะว่าเรามีถ่ายคุณทีต่อเลยเราก็เลยต้องรีบแบบรีบทายารีบกินยาให้มันทำให้มันหายเร็วที่สุด
อ่ะสรุปทริปนี้ได้มากี่ได้มากี่รอย
ได้มาลอยหลักๆครับผมใช่แล้วก็มีเหตุการณ์นี้ก็คือขี่เจ็ตสกีแล้วก็แล้ว
เออ
อ่าเจตสกีอะตก
ก็ไหลลง คือมันเป็นจังหวะที่แบบค่อนข้างค่อนข้างตลกมากๆก็คือผมแบบไปไปกับภูวินใช่ไหมครับผมก็คือตอนนั้นมันจะมีพี่สกายกับพี่นานี้ที่เล่นเจ็ตสกีอยู่อ่าแล้วผมก็ซ้อนภูวินใช่ตอนนั้นก็คือแบบเราเราพูดตรงๆเลยเราขี่เจ็ตสกีไม่ค่อยเป็นเราเลยเราเลยเลือกซ้อนดีกว่า
มันไม่เหมือนมันก็ตาย
มันไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์คือมันอะค่อนคือค่อนข้างขี่ยากกว่าเยอะครับ
อืม
ใช่แล้วพอขี่ขี่อยู่ก็ภูวินบอกว่าจับแน่นๆนะจับแน่น
เออ
คือคนขี่คือคุย
ๆภูวินใช่ครับภูวินจับแน่นๆนะผมก็บอกเออไม่เป็นไรจับอยู่จับอยู่ได้ได้ได้สักพักหนึ่งเร่งเครื่อง
แล้วยังไงเรา
อ่า
ผมก็ไหลอย่างที่เห็นแต่พอเป็นภาพผมว่าตลกตลก
เห็นเห็นภาพเลยไหม
เห็นภาพครับผมมันมันแบบมันไม่ได้แบบอย่างนี้แล้วลงมันคือแบบ
เออ
อย่างนี้เลย
เออ แต่ก็เรียกว่าเป็นประสบการณ์
เป็นประสบการณ์ประสบการณ์อะไรใหม่ๆ
เออ
ก็เกิดแต่กับผมนะ outing นี้
แต่มันก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งคนก็บอกว่า
ครับ
ว้าวมากกับแก๊งเซเลอร์มูน
เออ
เซเลอร์มูนครับใช่
ยังไง
คือผมว่าถามถามภูวินก่อนเลยว่าแบบเออแต่งเป็นอะไรวะอยากรู้เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็คิดไม่ค่อยออกว่าด้วยความที่มันมีเวลาค่อนข้างจำกัดเราไม่ค่อยได้มีเวลาแบบไปหา
อ่า อ่า
costume ไปหาเสื้อภูวินบอกแค่ว่ารอดูเลยรับรอง
เขาไม่ได้เปิดเผยมาให้เรารู้ก่อนเลยใช่ไหม
ไม่เปยครับไม่เปยผมบอกว่ารับรอง ง่ายแต่เป็นที่จดจำแน่นอน
อ่า
อ่าใช่พอแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บพอเราแบบ เขาเรียกว่าอะไรเก็บของเสร็จปุ๊บกำลังจะไปเปลี่ยนเสื้อผมก็ถามว่า สรุปใส่เสื้ออะไรวะ
อ่า
ก็บอกว่ามาดู ผมก็เลยเห็นแล้วตอนแรกคือเป็นสตางค์กับโฟร์ใส่ก่อนแล้วก็เป็นพี่มาร์คพี่มาร์คพาคินที่แต่งเป็นแบบ
จากการ
นักข่าวใช่ก็แบบผมก็โอ้โหแบบ เป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าดีมากๆชอบครับชอบ
อ่ะแล้วรีวิวรีวิวเซเลอร์มูนชุดส้มหน่อยเป็นยังไง
ส้ม ผมก็เห็นแบบ
ถูกใจไหม อันดับแรกถูกใจก่อนไหม
ผมก็เห็นแฟนคลับหลายๆคนแบบถามหา
เออ
เออ
ว่าเออทำไมสไปเดอร์แมนไม่ไม่ถ่ายกับเซเลอร์มูนสีส้มเลย
เออ
เออ
อาจจะมีภาพครับแต่ว่าไม่ได้ลงนะ
อ่า
อ่า
เออ
เราจะได้เห็นไหมอ่ะจะได้เห็นไหม
ใช่ครับ อาจจะเป็นแบบในใน moment พิเศษ เช่นแบบวันเกิดอะไรอย่างนี้
อ่าเก็บไว้ก่อนเหรอ
อ่า เก็บไว้ก่อน มีทั้งทีต้องมีแบบทีเดียว
เออชุดส้มนี่ถูกใจไหมคะ
ดีครับดีครับดีครับ
เออ
จริงๆแล้วอ่าครับผมว่าผมว่าดูเท่นะดูเท่ ดูเท่แต่พอมาใส่ชุดเซเลอร์มูนก็จะดูเป็นอีก feel หนึ่ง
เออ
เออ
ได้เลยผมว่าได้อยู่เลย
เป็นเป็นเซเลอร์มูนที่แข็งแกร่ง
แข็งแกร่ง
เออ
ทั้งสามคนเลยก็สตางค์โฟร์แล้วก็ภูวินก็ถือว่า
เออ
ให้เลยได้เลยครับ
เพราะว่าถ้าถอดชุดออกมาคือร่างทองของเซเลอร์
ใช่
ร่างทองจริงๆ
มูนนี่คือจะตกใจเลยป่ะ
ตกใจเลยเป็นแบบเป็นโอ้โห เท่เลย
มันอาจจะเป็นเซเลอร์มูนที่แบบดูตัวแบบหนาเป็นพิเศษ
ตัวหนาพิเศษใช่ครับ แต่ว่าแต่ผมเห็นว่าพอใส่ชุดเซเลอร์มูนแล้วก็ดูดีเหมือนกันครับใช่ดูดีเหมือนกันใช่
เออ เออแต่หน้าเขาหวาน
หน้าหวานใช่ครับผมเขาใส่เสื้อผ้าได้ทุกแบบ
เออ เออ
ใช่
ฝาเพจอีกทีเนาะบอกว่าตอนนี้เร่งคิวมากสำหรับคุณที
คุณทีใช่ครับเอาจริงๆแล้วผมก็ตื่นเต้นไม่แพ้ทุกคน ก็อยากจะให้คุณทีได้รีบ on แบบเร็วๆนี้เหมือนกัน เพราะว่าก็จริง ๆ แล้วก่อนหน้านี้ กำหนดการ on ของคุณทีจริงๆแล้วต้องมาเร็วกว่านี้ แต่ว่าผมติดในเรื่องแบบภารกิจการการเรียนอะไรอย่างนี้แบบเราก็อยากจะจัดการเรื่องการเรียนให้มันแบบเข้าที่ก่อน
อืม
ใช่ก็เลยแบบขอเขาว่าเออเราเราขอถ่ายเป็นแบบเป็นช่วงเป็นช่วงกรกฎาแต่พอเราเห็นว่าเออแบบแฟนๆทุกคนแบบตั้งหน้าตั้งตารอคอยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่แบบเราอาจจะต้องเร่ง ทุกวันนี้ก็ถ่ายแบบ อาทิตย์ละสี่วันเลยครับแบบแบบพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้อย่างแบบล่าสุด outing เพิ่งเสร็จก็ถ่ายต่อเลยไปถ่ายทะเลใช่ครับผม ก็อาจจะไม่ได้มีแบบภาพออกมาให้ได้ทุกคนเห็นได้เยอะมากแบบแบบ spoil เพราะว่าผมรู้สึกว่า magic ของเรื่องคุณธีร์เนี่ยมันคือในเรื่องของ location costume แล้วก็ คุณทีพูด
อ่าแต่เรียกว่ามันใกล้ๆแล้วแหละถูกไหม
ใช่ครับ จริงๆแล้วใกล้ใกล้มากปีนี้แน่นอนครับ
ในปีนี้ไหม
อ่า
ใช่ผมก็จริงๆปีนี้ก็เหลืออีกแค่ประมาณ สี่เดือน
อืม
ก็ภายในสี่เดือนนี้ผมมั่นใจว่าทุกคนจะได้ดูแน่นอน แล้วก็อยากจะฝากคุณทีด้วยนะครับเพราะว่า ผมเชื่อว่าคือถ้าเกิดใครเจอแบบเรื่องแย่ๆในชีวิตมาหรือว่าเหนื่อยจากงานมาอะไรเงี้ย คุณทีช่วยได้
ก็คือดูคุณทีแล้วยิ้มเลย
เออ
คือผมเล่นเองแล้วผมก็ผมก็ขำจริงๆแล้วอย่างภูวินเนี่ยเป็นคนที่ แบบสมาธิดีมากนะ
อ่า
หลุดขำยากมากแต่ก็ยังมีแบบมีหลุดบ้างนิดๆหน่อยๆใช่ครับเพราะว่าแบบ คือคำพูดของคุณทีแบบแต่ละคำพูดผมก็ถือว่าเออ คนนี้สุดเหมือนกันใช่
อ่าสุดท้ายฝากซีรีส์แบบคุณทีนิดนึง
ฝาก
เอาแบบคุณทีเลยใช่ไหม
เอาแบบคุณทีเลย
ฝากเลย
ก็อยากจะขอฝากซีรีส์เรื่องมีสติหน่อยคุณธีร์ให้กับทุกคนด้วยนะ หวังว่าทุกคนจะชอบเรื่องราวของพวกเราแล้วก็จะได้ติดตามกันเร็วๆนี้ฝากด้วย
นี่คือคุณดี
โอเค
ประมาณนี้ inner แบบว่า
โอเค
character เขาจะเป็นแบบนี้แต่วิธี
โอเค
โอเค
พูดเขาจะไม่
อ่าโอเคจ้า
thank you I
ครับขอบคุณนะครับ
อ่ะ
insert
เดี๋ยวอินเสิร์ตนะ